ในโลกของฟุตบอลไทยการพูดถึงตัวละครลับ มักสร้างความตื่นเต้นให้แฟนบอลเสมอ โดยเฉพาะเมื่อกระแสเริ่มลอยมาตั้งแต่ช่วงใกล้โปรแกรมอุ่นเครื่องหรือทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ว่ามีผู้เล่นลูกครึ่งคลื่นลูกใหม่พร้อมเข้าสู่ทีมชาติไทยแบบเต็มชุด ซึ่งคราวนี้ข่าวลือกลับไม่ใช่แค่ความเงียบเสียงเบาๆแต่กลายเป็นกระแสที่พุ่งแรงเหมือนพายุพัด ด้วยชื่อที่ผุดขึ้นมากันทั้งโซเชียล จากหลายประเทศหลายลีกและหลายคุณสมบัติที่ฟังดูแล้วอาจเปลี่ยนโฉมหน้าฟุตบอลไทยได้อย่างจริงจัง ความตื่นเต้นเพิ่มมากขึ้นเมื่อมีข่าวว่าทีมชาติไทยชุดใหม่ ภายใต้ทีมสตาฟที่กำลังวางโครงสร้างยุคใหม่ให้กับฟุตบอลไทย มีแนวโน้มจะใช้ทีมที่อัดแน่นด้วยลูกครึ่งคุณภาพสูงแบบฟูลทีม ทั้งในยุโรปออสเตรเลียญี่ปุ่นและแน่นอนว่ามีบางรายที่แทบไม่มีใครเคยได้ยินชื่อมาก่อนในวงกว้าง แต่ฝีเท้าถือว่าจัดจ้านไม่เบาจนถูกเรียกว่า ตัวละครลับอย่างแท้จริง แฟนบอลจำนวนมากพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หากทีมชุดใหม่นี้ระเบิดฟอร์มออกมาได้จริง ฟุตบอลไทยอาจทะยานขึ้นอีกระดับหนึ่ง และเมื่อพูดถึงการเผด็จศึกเติร์กหรือทีมชาติตุรกีซึ่งเป็นคู่แข่งระดับแกร่งในทวีปเอเชียและยุโรปตะวันออก การจัดเต็มลูกครึ่งแบบฟูลทีมก็ดูน่าจับตามองเข้าไปใหญ่ เพราะตุรกีเป็นทีมที่มีดาวดังมากมาย ความแข็งแกร่งทางร่างกายสมรรถนะสูงและสไตล์การเล่นที่แน่นอนว่าต้องเจองานหนัก แต่ก็ไม่ใช่ว่าไทยจะไม่มีโอกาส ความพีคของเรื่องนี้คือชื่อที่แฟนบอลพูดถึงแบบขำปนตื่นเต้น แตงโมลงปิยพงษ์ยิง ซึ่งกลายเป็นมุกและมีมที่แพร่กระจายในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว ในเชิงสัญลักษณ์มันหมายถึงทีมชาติไทยกำลังจะมีส่วนผสมใหม่ที่ทั้งสดใหม่ ทั้งได้กลิ่นไอของความคลาสสิกพร้อมกัน เหมือนยุคที่ เดอะตุ๊ก ปิยพงษ์ผิวอ่อนเคยยิงประตูแบบถล่มทลายจนแฟนบอลไทยจดจำได้ไม่ลืม และเมื่อถูกหยิบมาล้อกับกระแสลูกครึ่งยุคใหม่ที่เรียกว่า แตงโม ซึ่งเปรียบเหมือนผลไม้ฉ่ำหวานทันสมัยมีความเป็นลูกครึ่งลูกผสมในเชิงกิมมิค ก็เลยเกิดเป็นประโยคที่ทั้งตลก ทั้งเชิญชวนให้คนอยากลุ้นว่าทีมชุดใหม่นี้จะออกมาหน้าตาแบบไหนกันแน่ หากมองเชิงแท็กติกการมีนักเตะลูกครึ่งในตำแหน่งต่างๆที่เปี่ยมด้วยศักยภาพไม่ว่าจะเป็นกองหลังรูปหล่อจากเยอรมนี กองกลางพลังม้าจากสแกนดิเนเวีย หรือปีกสปีดจัดจากออสเตรเลียล้วนสามารถเปลี่ยนทีมชาติไทยให้มีความครบเครื่องมากขึ้น ความได้เปรียบของผู้เล่นลูกครึ่งคือความพร้อมทางกายภาพที่เหนือมาตรฐานอาเซียนหลายราย ทั้งความเร็วความแข็งแกร่งการเล่นลูกกลางอากาศรวมถึงความมั่นใจในการดวลแบบตัวต่อตัวทำให้ทีมไทยสามารถยืนระยะสู้กับทีมใหญ่ได้ดีกว่าเดิม แต่ฟุตบอลไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกาย ทักษะและแท็กติกก็สำคัญผู้เล่นลูกครึ่งที่เติบโตในระบบฟุตบอลยุโรปหรือญี่ปุ่นย่อมมีพื้นฐานบอลที่แน่น ความเข้าใจเกมที่ดีและการตัดสินใจที่เฉียบคมกว่าซึ่งทั้งหมดคือสิ่งที่ไทยเองต้องการในยุคใหม่ โดยเฉพาะเมื่อเจอทีมอย่างตุรกีที่เล่นเร็วบีบพื้นที่หนักและใช้พลังเข้าปะทะตลอด 90 นาทีการมีผู้เล่นที่สามารถประคองบอลในจังหวะความเร็วสูงได้ ถือเป็นสิ่งที่ช่วยลดความเสี่ยงจากการเสียบอลกลางสนาม ซึ่งเป็นปัญหาเดิมของไทยในหลายยุคหลายสมัย หลายคนมองว่าการใช้ลูกครึ่งจำนวนมากอาจทำให้เสียเอกลักษณ์ไทยบางอย่าง เช่นสไตล์การเล่นที่เน้นความพริ้วความเนียนความไหลลื่นแต่แท้จริงแล้วความหลากหลายคือข้อได้เปรียบสำคัญ หากโค้ชสามารถผสานคุณสมบัตินักเตะทั้งสองสายเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว เช่นให้ผู้เล่นไทยแท้สร้างจังหวะชิงจังหวะเลี้ยงทะลุหรือคุมจังหวะละเอียดแต่ให้ลูกครึ่งเติมความแข็งแกร่งในการปะทะ ความเร็วและการจบสกอร์ภาพรวมของทีมจะยิ่งสมบูรณ์แบบมากขึ้น กระแส แตงโมลงปิยพงษ์ยิง อาจเป็นเพียงความสนุกของแฟนบอลในโลกโซเชียล แต่ก็สะท้อนถึงความคาดหวังของคนไทยที่อยากเห็นทีมชาติพัฒนาไปอีกขั้น คำนี้ทำให้คนรู้สึกถึงการผสมผสานระหว่างรุ่นใหม่กับรุ่นเก่า ตำนานกับอนาคตสิ่งที่พิสูจน์ว่าฟุตบอลไทยยังมีพลังของความหวังอยู่เสมอ แม้บางครั้งผลงานอาจไม่เป็นที่น่าพอใจ แต่เมื่อแฟนบอลยังรอคอยและยังเอ็นดูทีมชาติ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ เมื่อพูดถึงเผด็จศึกเติร์ก หลายฝ่ายอาจมองว่าเป็นการตั้งเป้าที่สูงเกินไป แต่ในโลกของฟุตบอลความเป็นไปได้เกิดขึ้นเสมอถ้าทีมไทยจัดทัพลูกครึ่งแบบฟูลทีมจริงๆและได้ลงเล่นด้วยสภาพที่ดีที่สุด ตัวละครลับที่หลายคนยังไม่รู้จักอาจกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งพรวดในชั่วข้ามคืน ยิ่งถ้าสามารถหาจุดลงตัวระหว่างนักเตะที่เล่นต่างแดนกับนักเตะที่เล่นในไทยลีก ทีมไทยจะมีมิติใหม่ที่น่าสนใจอย่างมาก จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือเรื่องแรงจูงใจของนักเตะลูกครึ่ง หลายคนอาจเกิดและเติบโตต่างประเทศ แต่เลือดไทยในตัวทำให้พวกเขามีความผูกพันทางอารมณ์ พวกเขาอาจอยากพิสูจน์ว่าตนเองสามารถสร้างชื่อเสียงในเสื้อทีมชาติไทยได้เช่นกัน บางคนเคยติดเยาวชนทีมชาติประเทศอื่นแต่ไม่ประสบความสำเร็จ บางคนกำลังรอคอยโอกาสไม่ว่าจะด้วยเหตุผลไหนการได้เห็นนักเตะเหล่านี้กลับมาเล่นเพื่อประเทศไทยย่อมสร้างมิติของความภูมิใจที่ไม่สามารถตีค่าได้ อีกมุมที่ไม่อาจมองข้ามคือเรื่องแฟนคลับ ลูกครึ่งหลายคนมีภาพลักษณ์ที่ดี หน้าออกแนวอินเตอร์สร้างกระแสความสนใจได้ง่ายและเมื่อผลงานในสนามดีก็จะดึงคนรุ่นใหม่ให้สนใจดูทีมชาติไทยมากขึ้น ฟุตบอลสมัยใหม่ต้องพึ่งทั้งผลงานและการตลาด หากทีมไทยสามารถสร้างทั้งสองเรื่องได้พร้อมกัน ก็ย่อมมีผลดีต่อวงการในภาพรวมไม่ว่าจะเป็นยอดผู้ชมรายได้หรือโอกาสการไปเล่นต่างประเทศของนักเตะไทยรุ่นต่อไป มองในภาพรวมการสร้างทีมชาติไทยชุดใหม่ที่มีลูกครึ่งแบบฟูลทีมไม่ได้เป็นเรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป หากมีระบบสนับสนุนที่ดีการคัดเลือกที่เหมาะสมการประสานงานระหว่างสมาคมกับนักเตะต่างประเทศที่มีสัญชาติไทย และการบริหารจัดการที่มีมาตรฐาน ทุกอย่างสามารถทำได้จริงและหากทำสำเร็จฟุตบอลไทยจะก้าวขึ้นสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง สุดท้ายแล้ว ตัวละครลับจะโผล่ออกมาจริงหรือไม่อาจต้องรอเฉลยในวันที่ประกาศรายชื่อ นักเตะที่แฟนบอลกำลังลุ้นว่าจะถูกเรียกเข้าแคมป์หรือไม่ และวันนั้นอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยก็ได้ หากไทยสามารถยืนหยัดสู้ทีมแกร่งอย่างตุรกีได้อย่างเต็มศักยภาพ หรือแม้แต่สร้างผลลัพธ์ที่เหนือความคาดหมาย ฟุตบอลไทยจะถูกพูดถึงในระดับกว้างขึ้นอย่างแน่นอน และไม่ว่าจะเป็นจริงหรือเป็นเพียงมุกในโลกออนไลน์ วลี แตงโมลงปิยพงษ์ยิง ก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์เล็กๆที่บอกว่าแฟนบอลไทยยังไม่เคยหมดแพสอฉันไม่เคยหมดหวังและพร้อมจะสนับสนุนทีมชาติไม่ว่ารูปแบบไหนก็ตาม ขอเพียงทีมชาติไทยได้กลับมาคำรามอย่างสง่างามอีกครั้ง วันนั้นเราทุกคนจะได้เห็นความหมายของคำว่าเผด็จศึกเติร์กแบบภาคภูมิใจที่สุด รักทีมชาติไทยเสมอไม่ว่าตัวละครจะลับหรือไม่ลับขอให้ลงสนามแล้วเต็มที่คนไทยพร้อมเชียร์เสมอ